ก่อนสิไปกินสลัดสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ เราก็มาเบิ่งสวนสตรอเบอรี่กันค่ะ อันนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่ค่ะ ที่เวลาว่างก็หน้าร้อนก็สิเก็บสตรอเบอรี่แบบนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ไปเก็บสตรอเบอรี่ เอามาเฮ็ดสลัดค่ะ สลัดสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็วัตถุดิบที่หนูดีสิใช้เนาะค่ะ มีหอม มีผักกาดแก้ว มีเอ่อมะเขือเทศ แล้วก็มีบักแตงค่ะ ตามไปด้วยพริกหยวกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็ตามไปด้วยองุ่นพร้อมค่ะ หัวใจหลักสตรอเบอรี่ค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดสตรอเบอรี่สลัดค่ะ ตามไปด้วยสลัดผักค่ะมื้อนี้ สลัดสตรอเบอรี่ค่ะ ก็มีบักแตง มีบักเขือเทศ มีหัวหอมแดงค่ะ แล้วก็มีผักกาดแก้วเนาะค่ะเนาะ ก็ตามไปด้วย อ่า พริกเอ่อพริกหยวกใหญ่ค่ะ สีเหลือง แล้วก็ตามไปด้วยโยโกบะค่ะ หรือสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนเครื่องปรุงก็มีเกลือค่ะ มีน้ำมันเนาะค่ะเนาะ มีน้ำมันผสมค่ะ แล้วก็มีพริกไทยด้วยค่ะเด้อ พริกไทยค่ะ เป็นสลัดง่ายๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มื้อนี้ครบสีค่ะ สีแดง สีแดง สีเหลือง สีขาว สีเขียวเนาะค่ะเนาะ ก็ตามไปด้วยเออสีม่วงค่ะ มื้อนี้กินอาหารหลากหลายสีค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ แต่ละสีนี่ก็มีการบำรุงข้างในเด้อค่ะเด้อ เกี่ยวกับพวกปอด พวกหัวใจ เออ แต่ละสีเนาะค่ะเนาะ มันสิมีสรรพคุณที่ว่าไปบำรุงเอ่อส่วนต่างๆในร่างกายค่ะ และมีวิตามินและเกลือแร่ค่ะ ผักผลไม้นี่ มาค่ะ มากินสลัดสตรอเบอรี่ อือหือสลัดแบบนี้กินกับพวกปลาก็ได้เด้อค่ะเด้อ กินกับไก่ทอดหรือ
Är spagettina färdiga?
รวมมิตรเพื่อสุขภาพค่ะ สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ ผักกาดแก้วเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยหัวเดหัวหอมแดง ตามไปด้วยองุ่น แล้วก็พริก พริกหยวกใหญ่ค่ะ มันก็จะได้มีรสชาติเปรี้ยว เผ็ด หวาน เค็ม มันค่ะ รวมอยู่ในจานเดียวกัน สตรอเบอรี่นี่ก็สิมีรสส้ม ออกส้มๆหวานๆเนาะค่ะเนาะ ผักนี่ค่ะสิออกจืดๆแต่ว่าสิออกมีรสชาติมันมะเขือเทศ จะออกส้มๆเนาะค่ะเนาะ มีละมีรสชาติส้มๆใส่เกลือลงไปแน่ ก็สิออกเค็มๆส้มๆค่ะ แล้วเผ็ดนี่เผ็ดนำหัวหอมเด้อค่ะเด้อ สิมีกลิ่นหัวหอมค่ะ เผ็ดๆหืนๆเนาะค่ะ แล้วรวมเข้ากัน ได้รสชาติเลยว่า แซ่บค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ พ้อกันเทปหน้าค่ะ ขอบคุณรักนะขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ บายบายว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ มื้อนี้กินสลัดผักค่ะ สลัดสตรอเบอรี่ รวมมิตรค่ะ ผักรวมมิตรเนาะค่ะก็ว่าได้ แซ่บ พ้อกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย